ทางก็ยากยากยากน้ำโขนี่แหละบ่อนอื่นก็บ่ปานใด มายากอยู่บ่อนโขนี่คุณ คอยไปเด้อคอยไปเด้อ รอดนี้รอดคอยสิไปพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ข้อยกับยานคือกันนะเขาจะเอาไม้อันนี้ใส่อันนี้ใส่อีก เบิ่ง ไปดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สาวเพชรสดีก็กำลังยางมาแกงพี่น้องเลยอยู่ในสภาพตอนนี้ยังอยู่แกงนะน้ำแกงกำลังหลายหลายตอนนี้นะ น้ำแกงนะพี่น้อง โตนอยู่ทาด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  ปีตะเก้า สุดก้อนนั้นก็ว่าหลายแต่ว่าบ่หลายซ้ำสุดนี้สุดนี้แห้งหลายเพิ่มขึ้นพี่น้องเลยคุณนะ อืม เบิ้งเบิ้ง ผู้เดียวพี่น้องบอกกล้าไปอะ หลายขนาดเลยเด้อ คุณคุณคุณไหลอยู่น้ำนะ น้ำเวิร์นไปเวิร์นมาพี่น้องเลย ซัดไปซัดมาน้ำนะ ค่อยชิยางรอให้เบิ่งก่อน เพราะว่าอยู่บ้านนี้ยังเหลือสองบ้อนสามบ้อนเด้ ยังเหลือน้อยหนึ่งกายหั่นท่วมหมดแล้วแถวบ้านนี้นะ น้ำไหลแล้วนะพี่น้องน้ำตีเลย น้ำตีว่าบาบขึ้นมาพี่น้อง คุณ เอ๊ะ ทางคุณก็หลายขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางคุณคุณคุณ อืมช่างแม่น้ำไหลพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปค่อยสิแวะลงแกงก่อนพี่น้อง เพราะว่าอันอยู่แถวแกงนี่เขาเขาเจ้านางเผา เขาเจ้าเผาป่าแล้วนะ ถามมันเขาก่อนนะ ผู้นอนอยู่ก็มีผู้นั่งอยู่ก็มีอยู่เถียงหน้าเขาเจ้านี่ จะเค็ดอย่างบ่ ไปถามมันก่อน อ๋ออย่านำแกงหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่ไปบ่เบ้ ยังท่านไปบ่ เข้าบ้านบ่เนี่ยอยากเข้าบ้านอันนี้นะ
ไปน้ำใช่ป่ะ
เออ มาแต่หน้ามาแต่เฮิน
อืมเดี๋ยวคือ
เออถ้าขี่รถจักรไป
ไปเจ้าเสียอะไรมากมา
อืม มีคนตึกจะลงบ่ โอ้ มันนี่หลายเลย บ้านล่างกับน้องรถ เว้ยลงไปเบิ่งก่อนยับลงไปเบิ่งเพอเพอ ฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย บ้าหลายพอสมควร <laughs> บ่หาก้อนนั้นหลายห้านี่ก็แห้งหลายอีก โอ้ยมาตึกจะลงเด้เนาะตึกบ่อนนี้ แต่ละได้ เออพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำนะ มันนี่แห้งหลายอีกเฮ้ยจนฮอดตั้งแต่บ่อนค่อยยางลงนะ เงาไหมพี่เด้อมื้อนี้เด้อ เออ น้ำกำลังมา บ่เห็นฮอดคนสิตึกจะลงเด้อพี่น้อง คนตึกจะลงก็บ่มี น้ำมาแน่นี่ขี้เข็บงูแท้ได้พี่น้องเอ้ย หลายแท้ๆได้นี่ได้ คุณคุณ แถวนี้ลาดหมดเลยแกงนะพี่น้องเอ้ย ลาดคักลาดนี่ จนบ่เห็นหยังทั้งนั้นนะ คุณ ได้ยินแต่เสียงน้ำโตนเด้อ คุณ ตอนนี้สภาพน้ำแกงพี่น้อง หลายแท้ๆเด้อ น้ำเพิ่มขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องน้ำมันก็เพิ่มขึ้นมา บ่มีคนตึกจะลงพี่น้องเอ้ย คนก็บ่ได้ตึกจะลงนะ อันนี้น้ำมันตีขึ้นมาพี่น้อง แม่ผู้ใดอยากได้ฟืนได้อย่างเสือมาเก็บไว้ก็ได้นะพี่น้องเอ้ย คุณคุณจนฮอดคุณ ฮอดคุณ ปืนปืนเด็กน้อยเขาเจ้าเล่นพี่น้องเลย มันไหลมาเลยเด้อปืนน้อยตัวนี้เด้อ ฮอดคุณเด้อพี่น้องเด้อ ป้าไกลลายนะพวก แถวบ่อนั้นเป็นก้อนหินเนาะกระโนกระโนกระโนโอ้ หลายอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยมันตีขึ้นมา แกงบ้านนาถมเด้อ แกงบ้านนาถมห้วยบ้านนาถมเด้อน้ำท่วมแล้วตอนนี้ น้ำไหลแห้งไหลแห้ง ฟาดน้ำตีขึ้นมาพี่น้องซ้ำน้ำทะเลคือกันได้นี่นะ เวลามันตีขึ้นมามันซัดไม้ขึ้นมาเลย เวลามันมาพี่น้องเลยค่ะ ไหลขึ้นไหลลง ไหลเลย น้ำเพิ่มวาบวาบวาบพี่น้องเอ้ย ต้องแม่น้ำนี่กำลังมา น้ำนี่ยังบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้องเด้อมันกำลังมา เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ตกมัดคืนนะ เม็ดมือเม็ดคืนเลย ฝนตกนี่ ลัดเช้าลัดแรงพี่น้องเอ้ย คุณเลยอยู่เคอน้ำเคอในเออขึ้นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้น้ำใกล้ในเด้อย่านได้ คุณ ข้างหน้าเขาบ้าหน้าเพิ่งกาจนบ่เห็นเลยได้ก้อนหินนะคุณแกล้งตายเลยพี่น้องเลย ฮอดคุณ หลายพี่น้อง ตอนนี้ค่อยยืนอยู่เทิงเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาแต่ลุมแล้ว ได้มายืนเบิ่งอยู่แถวเทิงอีกน้ำในกระสมโคนอยู่ได้ หลายแท้พี่น้องเอ้ย ทางพุ้นกระทงหน้าเขาเจ้าพี่น้องเห็นบ่ข้าวเขียวๆนะพระนั้นน่ะเป็นทงหน้าพี่น้องเอ้ย เป็นทงหน้าเขาเจ้านะ ทางพี่ เพราะว่ามัน ป่าไม้พี่น้อง จังซี่แหละ ย่ามน้ำไหลพี่น้องเอ้ยฝนตกผ่านมือผ่านคืนเนาะ สิบ่ให้มันไหลบ่ มัดมือมัดคืนเลยนะ น้ำสิท่วมแล้ว <laughs> สิท่วมบ้านสิท่วมเมืองแล้วนะ แกงทางพี่ก็กำลังมาอยู่พี่น้องเอ้ย ค่อยละคิดฮอดจะลุงจอยๆ คิดฮอดจะลุงอยู่ยักตึกป่า อ่า พี่ ไหลทาดทาดทาดพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายวาเด้ พุดพุด
หนักเลย
แป้งจัน ลูกมองไม้กินได้บ่บุรพาเลย
นักเล่ายาง ยาย
อยู่กับปีว่าตัวตก
โอ้ย เขากินกับเผือนี่เฮ้ยอยู่เมืองอันนี้
ไปไปยางเด้อยางเด้ออย่าได้คลิป
นี่ได้คิกบ่ กูหักลูกกู
เออจะได้กิ๊กบอกปะจะได้กิ๊กเอาไปเลยแช่ไปเลย
ความทุกข์ความยากโอ้ย
เออ มันทุกความยากยางเพลิกตาเพลิกเติงนี่นะ
เป็นอะไรไม่รู้ หน้ากะ
อืม
ขันฝนตกเราจะได้หน้าไก่
ยายกับน้องชินบักชุงๆนั่นเนาะยาย
ก็ได้นุ่งชิ้นดีได้นุ่งชิ้นเก่าได้
เออ
ทุกข์ยากก็ได้จ้ะ
<laughs> ทุกยากคนว่าว่า
ก็มีอยู่
ทำนี่ก็นุ่งลุงละงามแล้ววะ
ชิ้นนี้ก็มีอยู่
น้องกับน้องเขินได้ได้ยายก็แล้วก็ได้
พอดีแหละทำนี่
พอดีว่า
เออพอดีงามเว้ย
เออ
นุ่งนุ่งตามแหละก็ย่ามันอันอืมที่จมดีก็ดี
อืม
เพื่อมาด่าให้ดีอยู่คนที่ไหนหน้าโน่นโหนี่
กันขจองไผ่ขจองมันนะ ไปหน้าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากระยางก่อนก็กระยางตามหลัก
ไม่หยางยังบ่ได้มั้ง
ทำไมเนี่ยเราทาเราทาลูกเรา
จ้า เพี้ยนกับเพี้ยนก็นอกค่ะมันมากก็ยากแล้วก็ยัง
เบิ่งธรรมศาสตร์ไปเด้อ
ไปอย่างนี้
เบิ่งทางหลังอ่ะ
เขา
หาเขาไปนอนพูดว่านี้
บอก
หน้าเราก็ยังมาแล้ว
เฮ้ย
อืม
เต่าอันเต่าก็มาเลยบ่เต่าอ่ะ
มาห้าประชาจะซื้อ
เต่าได้บ่มาเลยบ่เต่า
เออ
โยกมาอย่างเหรอ
ถามนะ มาแล้วบอก
มาไม่ไปเห็นคนละบ้านนี้อะไร
อ่าน อ่าน
ไปที่ชายไปเป็นนั่นหรอ
อืม
ลูกอย่างสาว
สมความมัก
อืม หากลงฟงไฟ
จากนั้น กันดีจะได้นี่เขา
น้ำกัน อืม
คุณก็บ่อยู่น้ำ
นี่จะได้สองคนนะ
เบิ่งมีแต่น้ำทางหมดพี่น้องเลย คุณ น้ำไหล โซกนี้น้ำไหลเด้อพี่น้องเด้อ แถวห้วยแถวห้องมีแต่งแต่น้ำ ไปหน้าคนเดียวพี่น้องเลยน้ำก็ไหลซ้ำ ป้าป้าบ่อนนี่ก็น้ำไหลพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่านะ โอ้ท่วมมาแล้ว จนบ่เห็นข้าวบ่เห็นอย่างเลย ท่วมหมดแล้วท่วมหมดแล้ว วัดนี้ก็ท่วม มักหลายหลายตอนนี้นะ น้ำแกงนะพี่น้อง โตนอยู่ทาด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  ปีตะเก้า สุดก้อนนั้นก็ว่าหลายแต่ว่าบ่หลายซ้ำสุดนี้สุดนี้หลายเพิ่มขึ้นพี่น้องเลยคุณนะ อืม
เบิ้งเบิ้ง
ผู้เดียวพี่น้องบอกกล้าไปอะ หลายขนาดเลยเด้อ คุณคุณคุณไหลอยู่น้ำนะ น้ำเวิร์นไปเวิร์นมาพี่น้องเลย ซัดไปซัดมาน้ำนะ ค่อยชิยางรอให้เบิ่งก่อน เพราะว่ายืดบ้อนนี้ยังเหลือสองบ้อนสามบ้อนเด้ ยังเหลือน้อยหนึ่งกายหั่นท่วมหมดแล้วแถวบ้อนนี้นะ น้ำไหลแล้วนะพี่น้องน้ำตีเลย น้ำตีว่าบาบขึ้นมาพี่น้อง คุณ เอ๊ะ ทางคุณก็หลายขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางคุณที่คุณที่ อืมสั่งแม่น้ำไหลพี่น้องเอ้ย